พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 76 เรื่อง ปัจฉิมโอวาท ปัจฉิมวาจา ปรินิพพาน และสังเวคกถา ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสั่งพระอานนท์ว่า เมื่อเราปรินิพพานไปแล้วพวกเธอ อย่าคิดว่า พระบรมศาสดาของพวกเราไม่มี ข้อนี้พวกเธอไม่พึงเห็นอย่างนั้น ธรรมก็ดี วินัยก็ดี อันตถาคตได้แสดงแล้ว ได้บัญญัติไว้แล้วแก่พวกเธอ ธรรมและวินัย 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น จักเป็นศาสดาของพวกเธอ โดยการล่วงไปแห่งเรา อานนท์ บัดนี้ ภิกษุเรียกกันและกันด้วยวาทะว่าอาวุโส โดยล่วงไปแห่งเราไม่ควรเรียกกันเช่นนั้น ภิกษุผู้แก่กว่า พึงเรียกภิกษุผู้อ่อนกว่าโดยชื่อโดยโคตรหรือโดยวาทะว่าอาวุโส ภิกษุผู้อ่อนกว่า พึงเรียกภิกษุผู้แก่กว่าว่าภันเต ผู้เจริญ หรืออายสมาผู้มีอายุ พระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่า อานนท์ โดยการล่วงไปแห่งเรา หากสงฆ์ปรารถนาจะถอนสิกขาบทเล็กน้อยเสียบ้าง ก็จงถอนเถิด อานนท์ โดยการล่วงไปแห่งเรา สงฆ์พึงลงพรหมทัณฑ์แก่ฉันนะภิกษุ พระอานนท์ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พรหมทัณฑ์เป็นไฉน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ปล่อยฉันนะภิกษุให้พูดได้ตามที่ตนปรารถนา ภิกษุทั้งหลายไม่พึงว่ากล่าว ไม่พึงตักเตือน ไม่พึงสั่งสอน ในที่สุด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุรูปใดมีความเคลือบแคลงสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พวกเธอจงถามเถิด อย่าได้มีความร้อนใจในภายหลังได้ว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่เฉพาะหน้าเราแล้ว ก็ยังมิกล้าทูลถามพระองค์ แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ถึง3 ครั้ง ภิกษุเหล่านั้น ก็ยังพากันนิ่งอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย บางทีพวกเธออาจจะไม่กล้าถาม เพราะความยำเกรงในตถาคต ถ้าเช่นนั้น เธอจงบอกแก่ภิกษุผู้สหายให้ถามแทนเถิด แม้พระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัสอย่างนี้แล้ว พวกภิกษุเหล่านั้นก็ยังพากันนิ่งอยู่เช่นเดิม พระอานนท์กราบทูลว่า น่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมา ข้าพระองค์เลื่อมใสในภิกษุเหล่านี้ว่า ไม่มีสักรูปหนึ่ง ที่จะสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือในข้อปฏิบัติใดๆ พระพุทธองค์ตรัสว่า อานนท์ ความเคลือบแคลงสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ในมรรคผล หรือในปฏิปทาข้อปฏิบัติ จะไม่มีแก่ภิกษุแม้รูปเดียวในที่นี้เพราะในบรรดาภิกษุสงฆ์เหล่านี้ รูปที่มีคุณธรรมต่ำที่สุดก็เป็นพระโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยง มีทาง ที่จะตรัสรู้ในภายหน้าแน่นอน ต่อจากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเตือนบรรดาภิกษุทั้งหลายว่า หันดดานิภิกขเว อมันตยามิโว วยธัมมาสังขาราอปมาเดนะสัมปาเดทะอยังตถาคตัสสะปัจฉิมวาจา แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ เราขอเตือนพวกเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี้เป็นวาจาในครั้งสุดท้ายของตถาคต พระบรมศาสดาตรัสดังนี้แล้ว ก็ไม่ได้ตรัสอีกต่อไป พระวาจานี้จึงเป็นปัจฉิมวาจา ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นี้ พระโอวาททั้งหมด ที่ทรงประทานไว้แก่สัตว์โลกทั้งหลายตลอดเวลา 45 พระพรรษา รวมลงในความไม่ประมาทด้วยประการฉนี้ จากนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานแล้วเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วเข้าจตุตฌาน ออกจากจตุตฌานแล้วเข้าอากาสานัญจายตนะ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้ว เข้าวิญญาณัญจายตนะออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้วเข้าอาจินจัญจายตนะออกจากอาจินจัญจายตนะสมาบัติแล้วเข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้วเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ ขณะนั้นพระอานนท์ได้ถามพระอนุรุทธะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้วหรือ พระอนุรุทธะกล่าวว่า อานนท์ผู้มีอายุ พระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่ปรินิพพาน กำลังทรงเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธขณะนี้พระพุทธเจ้าทรงออกสัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติแล้ว เข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะ ออกจากเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติแล้วเข้าอาจินจัญญายตนะ ออกจากอาจินจัญญายตนะสมาบัติแล้วเข้าวิญญาณัญจายตนะ ออกจากวิญญาณัญจายตนะสมาบัติแล้วเข้าอากาสานัญจายตนะ ออกจากอากาสานัญจายตนะสมาบัติแล้วเข้าจตุตฌาน ออกจากจตุตฌานแล้วเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วเข้าปฐมฌาน ออกจากปฐมฌานแล้วเข้าทุติยฌาน ออกจากทุติยฌานแล้วเข้าตติยฌาน ออกจากตติยฌานแล้วเข้าจตุตฌาน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงออกจากจตุตฌานแล้วเสด็จปรินิพพานในลำดับแห่งการพิจารณาองค์จตุตฌานนั้นพร้อมกับการปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เกิดแผ่นดินใหญ่ไหว ทั้งกลองทิพย์ก็บรรลือขึ้น พร้อมกับการปรินิพพานของพระพุทธองค์ ท้าวสัมบดีพรหมได้กล่าวคาถาว่า สัตว์ทั้งหลาย จักต้องทอดทิ้งร่างกายไว้ในโลก แม้แต่พระตถาคตผู้เป็นพระบรมศาสดา หาบุคคลเปรียบไม่ได้ยังต้องเสด็จปรินิพพาน พร้อมกับการปรินิพพานของพระพุทธองค์ท้าวสักกะจอมเทพได้กล่าวคาถาว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดา การระงับดับสังขารเสียได้เป็นสุขนั่นคือทางแห่งพระนิพพานอันประเสริฐ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานแล้ว บรรดาภิกษุที่ยังไม่สิ้นราคะรำพันว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าปรินิพพานเร็วนักพระสุคตอันตรธานเร็วนักส่วนภิกษุที่ปราศจากราคะแล้ว มีสติสัมปชัญญะพิจารณาอยู่ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นแล้วย่อมมีการเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาไม่มีเว้นแม้แต่พระบรมศาสดา พระอนุรุทธะเตือนเหล่าภิกษุว่าอาวุโส พวกท่านอย่าเศร้าโศกร่ำไรไปเลยเรื่องนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสบอกไว้ก่อนแล้วไม่ใช่หรือว่า ความพลัดพรากจากสิ่งและบุคคลอันเป็นที่รักที่ชอบใจทั้งสิ้นต้องมี สิ่งใด มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดขึ้นแล้ว ต้องมีความแตกทำลายเป็นธรรมดา ความปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลยดังนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ พระอนุรุทธะและพระอานนท์ ยังราตรีที่เหลือนั้นให้ล่วงไปด้วยธรรมกถาที่เกี่ยวกับมรณสติว่า พระยามัจจุราชนี้ไม่ละเว้นแม้พระบรมศาสดาผู้ประเสริฐสุดในโลกจนกระทั่งรุ่งเช้าพระอนุรุทธะจึงสั่งพระอานนท์ให้ไปแจ้งข่าว การเสด็จปรินิพพานของพระบรมศาสดาแก่มลกษัตริย์กุสินาราพระอานนท์จึงเข้าไปในเมืองกุสินารา